สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมอเมซิ่งคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคุณนี้ถ้าเราจะมา cast เกม Flip Bottle ครับผม <laughs> หรือภาษาไทยที่เราที่เราเรียกกันว่านะครับโยนขวดให้ตั้ง Challenge อ่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากครับสำหรับ Flip Bottle นะ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นกันแบบอ่าในเกมนะครับอ่าจะเป็นไงไปดูกันเลยครับ ก็สำหรับเกมนี้นะจะเป็นเกมโยนขวดให้ตั้งนะครับก็นะก็ซึ่งก็จะมีหลายโหมดมากครับว่าจะเป็นโหมดด่านโหมดเลเวลโหมดมีโหมดแบบกลับหัวด้วยโหมดนี่แล้วนี่เป็นเหมือนโหมด hard อ่าโหมดโยนนะนี่โหมดเลเวลที่ผมเล่นไว้ถึงเลเวลสิบสองแล้วอ่ะแต่วันนี้โหมดคือเราจะมาเล่นให้มันปา flip และให้มันอยู่แบบเนี่ยให้มันตั้งอยู่บนโต๊ะแบบนี้มันก็จะนับเป็นหนึ่งสกอร์แล้วก็ทำไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราทำตกหนึ่งครั้งนะครับมันก็จะเลิกนับสกอร์มันจะนับหนึ่งใหม่นะครับต่อตอนที่เราอ่าหมุนหนึ่งครั้งนะมาตั้งหนึ่งครั้งก็จะนับหนึ่งใหม่โอเคการเล่นก็ไม่ยากครับก็คือการอ่าการเขาเรียกว่าอะไรการสะบัดการเลื่อนนิ้วของคุณนะครับให้มันให้ขวดมันลอยฮะแล้วก็ตั้งลงมานะครับซึ่งฟิสิกส์การระบบการเล่นเนี่ยเหมือนการแบบใช้แบบในชีวิตจริงเลยคือแบบน้ำต้องน้อยๆน้ำต้องก้นขวดโยนขวดไม่สูงมากสูงมากจะไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยแบบการแบบใช้ขวดนี่เหมือนแบบเหมือนเรื่องจริงเลยนะโจโจโฉโจเอออ่าอืมนี่ครับหนึ่งสกอร์แล้วฮะไปไกล <laughs> ไปไกลเลยอ่าอีกหนึ่งสกอร์อ่าสองสกอร์เอาเอาหัวลงทำไมล่ะจ๊ะโอ้โหเกือบได้ครับ No Oh no โอเคต่อครับโอเคครับโอเคครับ Oh no โอเคครับโอเคครับร่วงอีกแล้วนะไม่มีคำว่าพอดีจริงๆไปไกลเลยโอเคครับ โอเคครับหนึ่งครับ โอเคครับไปไกลเลยฮะ เออเออ เออจะ จูโฉเต็มที่ ถ้าผมเป็นขวดผมโยนไปเรื่อยๆนะ ความรู้สึกของขวดนะก็จะคงเจ็บมากครับ โยนไปแล้วมันก็เออบางครั้งก็ร่วงบางครั้งก็ตั้ง <laughs> มันไปตั้งข้างล่าง โอ้ย เออผมลืมบอกไปมันมีการแบบเออนี่เปลี่ยนขวดนะเปลี่ยนขวดไม่กันน้ำน้อยครับน้ำน้อย อ๋อครับนี่ครับโยนง่ายขึ้น <coughs> ขออภัยครับ ซึ่งมันก็จะมีระบบอะไรต่างๆนะครับก็จะมีแบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบการซื้อขายขวด อันนี้ก็เป็น <coughs> ผมอยากรู้ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นไรนะฮะ อันนี้ฮะ เอาจริงๆมันก็คือระบบการแชร์ แต่ว่าที่ผมเห็นมัน อะไร แล้วก็เป็น พวกโหมดด่านๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นเรียงลำดับชั้นนะแล้วก็เป็นบ้านก็นี่ออกจากเกมแล้วก็อ่ะ มาเล่นกันต่อ ช่วยลงล่าง พี่ผมจะให้ตั้งบน ช่วยอ้าวโอ้ โอ้ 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 โอ้ยัง หน้าหนึ่ง หน้าลงล่างโอ้ย นี่ครับอ้าวนะครับจัดไป โอ้ย ไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วปึ้งโอ้โห ถ้าผมเป็นเจ็บเนี่ยถ้าผมถ้าผมเป็นขวดผมจะเจ็บมากเลย ไปแล้วไปครับปุ้ง กระแทกไปเลยผม จะตั้งก็ไม่ตั้งครับผม ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วหัวจุ่มเลยครับผม ไปไป เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาเป็นว่านะเกมนี้มันก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับผมก็นะเดี๋ยวค่อยมาต่อกับ part อื่นกับสำหรับ โหมดอื่นๆแล้วกันนะครับผมก็ อ่ะ เดี๋ยว part หน้าก็น่าจะเป็นโหมดการ ทำเลเวล อ่าอันนี้นะแต่ว่าก็เออดูไปดูไปก่อนนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ด้วยผมวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย